เคยไหมครับ ชีวิตช่วงนี้ทำอะไรก็ดูจะติดๆ ขัดๆ ไปหมด บางทีเราอาจเคยเผลอไปบนไว้ แล้วลืมครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้ คำบนที่ลืมคือพันธะที่ผูกไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันคือสิ่งที่ถ่วงชีวิตให้ไม่ราบรื่น วันนี้ผมมีวิธีขอขมาคำบน ที่ทำแล้วดีจริง เห็นผลทันตา เตรียมพระพุทธรูปหนึ่งองค์ ผลไม้ห้าอย่าง ต้องมีกล้วยน้ำว้า มะพร้าว และสับปะรด พร้อมหมากพลู บุหรี่ พวงมาลัยดาวเรือง น้ำแดง น้ำเขียว เทียนขาวสองเล่ม และธูป 16 ดอก แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับเครื่องสักการะนี้ ข้าพเจ้าขอถอนคำบน คำสาบานทั้งหมด ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ขอให้สิ้นสุด ณ วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วกล่าว สาธุ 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 ปักธูปลง แล้วตั้งใจให้ใจนิ่ง ห้ามขอพรใดๆ จนกว่าธูปจะดับ แล้วจึงค่อยขอพรใหม่ ในสิ่งที่ปรารถนา ทำด้วยศรัทธา และใจที่บริสุทธิ์ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตดีขึ้นได้จริง สาธุ